ไม่ล้างไม่ล้าง
ไปแล้วโดนบังคับครับผมไปแง่ไข่มดแดงอีกรอบนึง จอดซื้อยาสูบจุด นี่ค่ะ
โอ้ยไม่ล้างลูกอันนี้มันล้าง
ไปไกลประมาณสัก5 กิโลครับมันได้มาแล้วรอบนึงนะครับว่าสะใจนะครับต้มใส่ หยอดตำยันเป็นตะแสบอยู่ตัวแรงครับ รอนะครับเดี๋ยวไปหอดหมองกันหอดไม้กันอยู่มันจาก4 กิโลครับ เอาละบ่ เตาครับเตาหน่อย ไป เอาละ หอดสถานที่เดี๋ยวไปเอาไม้เสาอีกอันนึงนะครับมันขาดบ่พอ โอ้ยหน้าตาบ่ให้คนมาไงใครมาแดงมึงด้วย มันจะมาเล่นไพ่มาเล่นไพ่บ่
ก็สวยไง
เดี๋ยวไปหาไม้เสาตรงไหนดี เดี๋ยวข้างในพุ่นละกอไผ่มีอยู่โอเคเดี๋ยวไป กัดไรครับเต็มคอผมเลยโอ้ย คุณถอดชุดไปเลยกัด
ไปยมเอาไปแต่ใบไม้เขาจะเอาใบไม้ไปใส่
ไปมาที่มึงด้วย เนี่ยมีจะหั่งหน่อยเดียวครับยังได้อยู่
บ่กิน
กล้ากินปะ
บ่บ่
คำเดียวคำเดียว
กินลูกอม
ไม่เกี่ยวหรอกมันกินได้คือเขา
บ่
นี่เอาแต่หั่งหน่อยครับมันมีไข่เบิด
อยากกินยังเกาะ ลูก
กินฮอน
อยากกินนอน
ไปกัดไป
กินนม
โยนกล้าวะ อาหารชั้นสูงเนี่ย
กินนมนอน
อยู่ไปไหม เป็นผีปอบครับใหญ่กินเป็นสิงโต เอา เป็นเล็บดำๆนึกว่าไม่ทาเล็บสีดำเลย ทาสีแดงไปถือกระเป๋าอยู่ถ้าไอ้แถว
อุ้ย ลูกอมเยอะเป็นซอง
เอาไปให้น้องกันเห็น นี่ครับมีแต่เป่งเลย อันนี้คือรอบสองรอบแรกผมลง YouTube ไปแล้ว มันนี้ขอว่างครับมานินเนอร์กัน
มามัมมัมมัม
ว่างครับเอารถบัสมา
นี่จะกินแต่มัมมัม
กัน
รถบัสมาเดี๋ยวไปต่อมึงไหม เอาปลาม่วงบ่เฮ้ยเอาเลยไปจังเดี๋ยว เดี๋ยวหมดแดง โอ้ยหมดแดงเต็มเสือเลยครับผมปัดทิ้งไปแล้ว มันกัด ไปต่อ
ฮัลโหล
มึง นี่ก็มันกัด
ทำไมมันกัดเหรอ
ไปเบิ้ง
<laughs> ได้ หลายบ่
ไปแล้วเนาะไปเบิ้งคุณมันกัดอยู่ไปเบิ้งอย่างเต็มข้ออยู่
เดินเดินจ้า
เดี๋ยวไปเบิ้งนี่ไปเบิ้งนี่
ได้ชุดเฮียเด้อตัวนั้นเฮียบ่ได้ด้วยนะกระตาน่ะ
ใส่
เออค่อยๆเคาะอย่าไปลูก
โอ้เบิ้งเอา ไปเกือบกิโลแต่พอในตาแล้วนะได้ผลกันไหล
หลาย
แต่ต้น
อันนี้ใบไม้บังซื่อๆ
งานมันอยู่ข้างล่าง หัวน่ะเห็นปะ หัวน่ะ
ไหน
ลากเลยเนี่ย
เฮียเด้อตัวนี้
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยว โอ้โห
<laughs>
บังเอิญมากัดเนี่ยกัดบังเดียวเนี่ยละกัน
เป็นยังไงคะ อาการ
ไม่ได้
<laughs> อุ้ยทิมหมวกแม่
เต็มหัวเลย
มดแดงกัดคำ
เอาอีกอยู่วะพอแล้ววะ
โอ้แรง
พอแล้ว
แม่คือไผ่
แต่สะอ่อนเนาะเบิ่ง
มันอะไร
พาดใครแม่
โอ้หลายพี่น้อง มันบ่มีคนมาแย่เสร็จแล้ว
เออโอ้ยแม่เป่งเฮียว้าพยายามจะเก็บแม่เป่งเลยเสียดาย
นี่หังนี่ เดี๋ยวคนใหญ่ออกยูทูบโอ้ย
เออบ่เออ นะ
เพื่อนคนใหญ่เห็นบ่
โอ้ยพยายาม
อ้าวมดกัด
ไปเอาทุน ตามนี้ มากันเทเดี๋ยว
โอ้ยท่านถัดโอ้ยสามทายแล้ว
โอ้ยเทกันเท
บักไรนึง
เนี่ยสมมติเป็นมวย
บ่ไม่
ผู้หนึ่งอื่นเขามาไทยคนหนึ่งเทแล้ว
จัก
นี่มาเศร้าตัวนี้เอาบัง
เดี๋ยว
บังเด้อ
เจ้ากับจังเจ้า
มดกัด
บ่ไหวเออ เขาเสียลูกออกยูทูบเลย คิดว่าถ่ายวิดีโอสิไว้ซื่อๆเลยจะหมอกกำลัง
นั่นแหละ
อามออกก็ลูก
อุ้ย นี่บอกน้อยๆ
ออกไปแล้วเร็ว
กาแฟบัวแดงต่อยตรงนี้
ออกจากลงครับลูก
เออ
เฮ้ยขาวมากเลย
ป้า
มาหน่อยมาหน่อย
สอน
ใส่ครับออก
รอบสองได้ป่ะเนี่ย
ในป่าน่ะมันบ่มีคนมาหา
มีวันที่หนึ่งบ่
มันบ่มีเออแค่แม่นบ่บอกให้เราสิมันนี่ก็เลยบ่ได้ซ้ำ
วันที่หนึ่งเนาะ
เมียน
โถ่
อยู่ฟังบ่ดีแล้วไปคำเนาะอยู่นี่ก็ปักหลาย
บักหลาย
เดี๋ ยวค่อยคุยกันเดี๋ยวพ่อ
<laughs>
โอ้ยมาไหลเดี๋ยว นะตั้งหัวเต็มเลยขออีกพง
ยังนั่งอยู่ที่จะฟังมือดีไทย
บ่
อ้าวหั่งนั่นน่ะ อันนี้จังหั่งสามหั่งสี่หั่งหนึ่ง คู่ลงจะคือข้าวสารสีเขานี่
ว้า หมดกัด
ช่วยด้วย
นี่เอาอันนี้
อามครับช่วยด้วย
นะยืนซื้อได้นี่
ช่วยด้วยไหน
ว่าไห้ลิงมาถือกล่องครับผม <laughs> มันหมดกันกัด
มดกัดอ่ะ
เนี่ยผมแง่เขาเดี๋ยวเราแง่ซอยกันมา
เจ้าออกมาแล้วโอ้ยมันสีเฮียก่อน
เอาเลยเศร้าออกกันกันเศร้าย้อนกันได้ปะ พอแล้วเนาะกลับบ้านมาเศร้าก็ไหลแล้วต้มใส่ไอ้ ยอดไอ้ยัง
ตำยัน
ตำยัน
เนี่ยนะอ้าวไม่ใช่บ้างโอ้โหละลายนะผม โอ้โหสุดยอดเลย
ได้ยืนซื้อหมดยัง
หลายเติบเลยเนี่ยมาหน่อยด้วยเนี่ยทั้งแม่เป่ง
ไปว่ามันหน่อย
แม่เป่งทั้งไข่เป่ง
มันหน่อยแล้วเนาะ
น้องอามใส่รองเท้าเร็วๆไปแล้ว
ผมน่าจะยุติสำนี้ก็เลยครับไปหอดรถก่อนผมมันกัดเต็มเลยครับกัดใครต่อใครกัดกันครับ โอ้ย เอา
ไม่ลอง
โมแดงกัดห้องไห้ไว้ซ้ำเนี่ย กลับแล้วครับพอแล้วผม ฮะ
คือปลาไป
ไว้ข้างนี้ก็ได้แล้วแต่ถ้าจะมาอีก
ยังคิดมา
จักแล้วก็เสียไว้น้ำละเดี๋ยวเขาเห็นเขาก็เอาไป ยัดไตยาเข้าไป ยอมหรอกครับผม ไว้ได้ผม ข้อเป็นกันๆเลยครับ ตุ่มน้ำมือเต็มเลยเนี่ยกัด ประมาณเป็นพันๆตัว
บ่เจ็บ
มือกันเป็นแผลเลยเนาะ <laughs> ได้กลับได้หลายเติบด้วย
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บเดี๋ยวก็หาย
หมดแดงกัดตัวเดียวนึงกัดเป็นพันนี่เหม็นจมเน่า
เออครับครับครับเจ็บครับ
เจ็บมาก
โอ้เจ็บมากเป่าเดี๋ยวแม่เป่าให้
เจ็บมาก
เจ็บมาก
ลูก ครับครับแม่กินน้ำก่อนโอเคครับ
พี่แม่ขึ้นรถมา
ขึ้นครับ
กินคนเดียวละ <laughs> เดี๋ยวกลับแล้วครับ เบิ่งฮอดบ้านแล้วบ่ไหว เบิ่งมืออื่นแผลมืออื่นแล้วลง YouTube เต็มคอเต็มแขนเนี่ยเลย
ตายห่วยพอทำทุกข์สิว่าบ่
โอ้หลายนะครับ
ไหล
อามช่วยด้วย
หลายคักกันอยู่วะ
สันปึกเลยยงแต่ง
เอามังเกียงแกงด้วยสุนเอาผิด
อามไปเอาไปพูด
นี่มันเกียงแกง
ตายอีดีเดี๋ยวมาเสียวอีกเขาจะข้ามฉันเห็นเด็กว่า
เอาใส่ละ
พูด
โอ้หันตรงนี้
นะฮะ
มันจะหังใหญ่ๆโอ้ยสวรรค์เลย
โอ้เสียดายได้บ่ได้ไปนำงานหลายคนนะฮะ
แล้วครับพี่น้อง
บอกแล้วมัน
ไปข้ามมาพ่อนะ
สองรอบไปแล้วเมื่อเช้าก็ไปเอาต้องพี่แดงน้ำกัน
โอ้ กินแล้วเป็นแซ่บเลย
เอาตอนบ่ายผมไป
ต้นตะแก่บ่ได้ใหญ่ซ้ำบ่ได้พ่อต้นมะม่วงซ้ำ
โอ้สวบรวบหลายจนไหมนะ โอ้ขี้เด็ดขี้เด็ดหนวดเด้
ครับ นี่ล่ะ
กกตะแก่น้อยๆนึงนอกพยากรรมเนาะเปี้ยแย่เลย
มัดขึ้นไป ผมน้อยๆครับ
เต็มพ่อแล้วเนี่ย
แล้วแม่ดำบ่มีคือจังกันอยู่นี่ครับ
ไปไทยหลังก้อยบ้างเนี่ยอยากเห็น
ออกมา
หลังก้อย
ว่าบ่แม่นแค่ว่า
โอ้ทั้งแสบทั้งหยัง เนี่ย
ยังบ่เป็นได
แล้วอุ้มเอาเฮ้ย
ยังไม่ทันขืนนี่น้ำมือแดงจริงคือ
มีแต่หัวงอก
โอ้ยอย่าไปไทยหัวเด้อชัดเด้อ
กัดหมด
สอนครับสอน
อามช่วยด้วย
เพื่อยังกินขนาดนั้นเนาะ
อามลงเก็บ
เลือกว่าใส่ตู้เย็นไว้น้ำเนี่ย ตัว
มันหลายโพด
ว่าใส่ต้มปลาไหม
เราคือไปอยู่จังซั่น
ไม่ก็ไผ่ละก้นให้ห้อยเบิดขึ้นละ ไหลดิ
แม่บ่ต้องล้างกับป้า
สองต้นอย่างนี้ต้นต่ำๆเราพูดเอาลงทุนให้มันกัดเลยกัดอีเลีย
เอาบ่ได้มาแย่บ่
พูดเอา มันเป็นแบบอุ้มอุ้มเลย
บ่ โอ้ยเอาไว้ก่อน
โอเคครับมันกินทั้งนิ่มทั้งมดแดงเอาละ คนเห็ดงานก็เห็ดไป หาอยู่หากินครับแต่ว่าผมโดนกัดไหล เครื่องโค้คนไว้ ทั้งที หาได้เสมอครับ แต่ว่าต้องลงทุนครับ เพราะว่าต้นมันต่ำๆไปต้นบกโกแล้วมันใบห้างมันหลายแต่ผมหูดมาแต่ละห้างไงแบบ ห้างทองกำปั้นนี่กับบีบบ่เขาบีบบ่ลงเลย มันไข่มันติดมาห้างแบบต่ำๆสิแหละมันอยู่ ผมหูดแล้วผมลงทุนแบบถือสองมือแล้วมันกัด มันก็ไตตามมันเก่งตามเสือกัดคอโอ้ยแดงวัด มันยังไม่ใส่ปลาดินะครับต้มใส่ปลาก็จะแซ่บอยู่ ไม่มอง <laughs> ปืนซะเนาะไฟ พรุ่งนี้ค่อยทำงานครับวันนี้ขอนินเนอร์พักผ่อนครับหนักกว่าเดิมอีกไปหามดแดงโดนกัดอีกนี่กระตา เอาหาอยู่หากินนะครับฝากตัวติดตามในเหรียญหัวครับเครื่องใหม่เครื่องมือครับ ปืนก็มีทุกอย่างครับ แต่ไข่มดแดงไม่ได้หาขายได้ครับ <laughs> โอเคครับสวัสดีครับ